สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะผู้ติดตามลูกคุณหนู UK นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในช่วงพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะสัมภาษณ์กับ คุณแม่นะคะ คุณแม่ในที่นี้เนี่ยเนื่องในวาระวันแม่นะคะ วันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมา เราก็ได้สวัสดีวันแม่กันไปแล้วนะคะ แต่แม่หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ที่จะพูดถึงไม่ได้ในวงการกะหรี่ก็คือแม่เล้าค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยดิฉันเลยจัดให้นะคะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะ ใครที่ได้ติดตามกันเนี่ยก็คงจะทราบว่าช่องเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนมากมายหลากหลายอาชีพ ดังนั้นวันนี้เราอยู่ในสายของคุณแม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูก เป็นยังไงบ้างสบายกันดีหรือเปล่าฝั่งโน้น
สบายค่ะคุณแม่นี่เป็นแม่อะไรคะคำว่าแม่เนี่ยมันมีหลากหลายมากมาย
ก็ สักประมาณ ปีที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในบทบาทความเป็นแม่ที่ดูแล จะใช้คำว่าอะไรดูแลสุภาพสตรีเพื่อให้มีงานไปด้วยกันอยู่ด้วยกันรอดแต่ปัจจุบันก็ต้อง หยุดไปก่อนชั่วคราวเพราะว่าด้วยพิเศรษฐกิจแล้วก็พอดีมันก็มีโคโรนาด้วยอะไรด้วยมันก็เลย ทำให้ทุกอย่างก็ต้องหยุดความเป็นแม่ไปสักพักหนึ่งแต่เมื่อไหร่ถ้ากลับมาดีอีกก็เดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นแม่เหมือนเดิมละ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เรียก คุณแม่ว่าเจหวีหรือกันนะคะ
ได้ค่ะ
สงวนชื่อค่ะ หนูขอถามก่อนนะคะ ในวงการที่เป็นแม่เล้ามาเนี่ยคำว่าแม่เล้าเนี่ยคือต่างจากแม่แท็กไหมคะ
คือแม่เล้ากับแม่แท็กมันก็เป็นได้ทั้งสองอย่างบางคนเขาก็เป็นทั้งแม่แท็กด้วยแล้วก็เป็นแม่เล้าด้วยก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำสองอย่างหรือเปล่าแต่บางคนเขาก็แค่ contact มาเฉยๆแล้วก็มาส่งแม่เล้าอีกที แต่จริงๆแล้วในวงการเนี้ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบอาทิเช่น มัน ไอเรื่องแท็กอะจริงๆอะไม่ค่อยได้ถนัดในส่วนตัวเพราะว่าจะอยู่กับผู้หญิงที่เขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วหรือไม่ก็อยู่เยอรมันหรือฝรั่งเศสอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ แต่เขาเรียกอะไรอะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันโดยที่ไม่ต้องมี contract หรือไม่ต้อง มาจ่ายนอกจ่ายในกันแต่ในกรณีนี้จะเล่าในกรณีที่แบบว่าเราอยู่ด้วยกันแบบคนที่อยู่ที่นี่กันอยู่แล้วดีกว่าเนาะ
ค่ะ แล้วหนูถามหน่อยเราแล้วที่สาเหตุหนึ่งที่เจหวีอะไม่เป็นแม่แท็กเนี่ยเพราะว่าอะไรมันยุ่งยากใช่ปะ
เพราะว่าหนึ่งการที่เราเป็นแม่แขกความรับผิดชอบเราต้องเยอะอีกอย่างไอ้ความรับผิดชอบแบบมันมารองมันอาจจะเป็นรองที่สองแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือทุนหนู ทุนคือสำคัญเลยการที่เราจะเป็นแม่แท็กทุนคือต้องสำคัญทุนต้องถึงไม่ถึงทุนไม่ถึงก็เอาเด็กมาไม่ได้
อืม คือจะต้องรวยมากเหรอ
แต่มันก็ คือก็ไม่ต้องรวยมากถ้าเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคนคือเขาต้องเดินเรื่องให้แล้วก็ออกให้ทุกอย่างแต่มันก็จะมี แม่แท็กบางคนที่สวมวิญญาณ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีกลโกงให้เด็กทำบีเองออกค่าอะไรมาเองแล้วก็ให้พยายามเองแล้วมาแล้วก็กินค่าหัวเขาอันนี้มันก็จะมีแต่ส่วนมากเด็กจะเจอแบบนี้ไง แต่ไอ้แม่แท็กจริงๆที่เขาเป็นแม่เล้าจริงๆมืออาชีพแบบ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงมันก็ยังมีแต่ปัจจุบันมันมีน้อยเพราะว่ากลโกงของคนอะไรมันเยอะในปัจจุบันน่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ นั่นแหละ
แต่เจหวีจะเป็นคนละแบบอะเนาะ
อัน ใช่ของเจ๊เองจะเป็นประมาณแบบ นวด แล้วก็ เออ ถ้าแขกสั่งส้มตำก็อาจจะก็แล้วแต่ถ้าแขกสั่งส้มตำก็ตำให้ก็แล้วแต่
ส้มตำคืออะไรคะ ส้มตำคืออะไรเจ๊อธิบายให้หนูหน่อย
ก็ถ้าแขกอยากตำแตงไปด้วยหรือแขกอยากมีเพศสัมพันธ์ไปด้วยก็โอเคก็ไม่มีอะไรก็คิดไปตามราคา
แล้วราคาเท่าไหร่หนูอยากจะทราบราคา rate ที่แบบว่า rate สำหรับเด็กที่มาทำงานในซ่องของเจหวีอะ
อ๋อเรทเหรอคะเดี๋ยวขอใช้สกุลเงินเป็นยูโรแล้วกันเนาะ
ค่ะง่ายดีเพราะว่านี่เป็นสวิตเนอะ
อ่า ก็จะอยู่ที่ประมาณโอ้ ชั่วโมงหนึ่งเหรอนวดมันอยู่แค่ประมาณ70เองนะแต่ว่าถ้ามีตำแตงใส่ปูปลาร้าอะไรก็แล้วแต่กลไกของเด็กว่าจะได้เท่าไหร่แต่ถ้ามีตำแตงด้วยก็150ถึง200แล้วก็จะมีทิปนอกทิปในก็เด็กก็ต้องขอแขกเองหรือแขกอาจจะให้เองตามแต่ความ
อ๋อค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ตามแต่ความ
ตามความพอใจของแขกใช
ค่ะ
่
ตามแต่ความเอ็นดูของแขกแต่ละคนใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ใช่ใช่
แล้วหนูจะถามหน่อยว่า
ก็แล้วแต่
ประสบการณ์ตั้งแต่ที่เปิดซ่องมาเนี่ยเจ๊ คือเอาจริงๆว่าเปิดแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเนี่ย
อ่าก็ต้องตอบตรงๆเลยว่ากึ่งถูกกึ่งผิดเพราะมันเป็นร้านนวดเวลาเราลงทะเบียนเราลงทะเบียนร้านนวดแต่เวลาเราทำเราไม่ได้ทำนวดไงอย่างเดียว กึ่งก็จะใช้คำว่ากึ่งถูกกึ่งผิดจะพูดว่าถูกกฎหมายซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้
อ๋อค่ะ อืม
เนาะ
แต่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหนูถามหน่อยว่าโสเภณีผิดกฎหมายไหม
โสเภณีที่สวิตเซอร์แลนด์จริงๆถูกกฎหมายเนาะก็ยังไม่ผิดซะเต็มที่ก็กึ่งถูกกึ่งผิดอีก
ค่ะ โอ้
ก็
แล้วหนูอยากฟังประสบการณ์ที่แบบว่าตัวเจ๊เองเจ๊เคยขายไหมคะเพราะว่าเจ๊ก็มีอาชีพที่มั่นคง
ก็กึ่งถูกกึ่ง อ๋อ ก็ทุกคนที่เป็นแม่เล้าส่วนมากก็ต้อง คือเราก็ต้องขายตัวเราเองมาก่อนเนาะก่อนที่เราจะเรียนรู้งานอะไรแบบเนี้ยก็ต้องขายตัวเองกันมาก่อนแต่ว่าเคยขายไหมก็ขายแล้วก็ปัจจุบันก็ยังขายอยู่ถ้าเกิดมีแขกสั่งก็ยังโอเค ถ้ามีแขกเรียกร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังโอเค
ค่ะด้วยในสภาวะ ที่โลกเรานี้เกิด โรคระบาดพิษโควิดเนี่ย ในเรื่องของธุรกิจของเจหวีเนี่ยโดนผลกระทบยังไงบ้างคะ
อ๋อ คือธุรกิจตอนนี้ปิดไปเลยเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่เกิดปัญหาก็คือว่ามีแขกมาปล้นที่ซ่องมันก็เลยต้องปิด
โอ้ยหนูอยากฟังประสบการณ์เรื่องแขกปล้นซ่องหน่อยเจเล่าให้
ก็ประมาณอยู่ในช่วงระหว่างเมษาปลายๆช่วงนั้นโควิดก็อยู่ในช่วงที่ว่าพีคเต็มที่แล้วก็คือพีคหมายถึงคืออยู่ในช่วงที่เต็มอัตราแล้วหมายถึงว่าติดเชื้อกันระหองระแหงทุกประเทศก็เริ่มมีปัญหาพยายามแก้ปัญหากันอยู่แล้วอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็ช่วงนั้นน่ะมีเด็กอยู่สองคนในร้านน่ะ ก็ไม่มีแขกก็นั่งเล่นกันนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรกัน
ค่ะ
แล้วพอดีว่า มันมีผิวดำก็ดูไปจากทางกล้องมันมีผิวดำมาคนนึงข้างล่าง
อือหือ
ทุกคนก็เตรียมตัวกันใหญ่เลยทาลิปสติกแต่งหน้าทาปากก็เตรียมตัวจะไปเปิดประตูให้แขกก็คิดว่า
Yeah, working.
ต้องได้แขกแล้วแหละยังไงก็รอดแล้วแหละได้ค่ากับข้าววันนี้น่ะ
อือหืออือหือ
So
อือหือ
50 60ก็คือต้องเอาไว้ก่อนเพราะไม่มีตังค์กัน
อืม
เสร็จ ก็ลงไปเปิดแขกแขกก็ขึ้นมา
อ๋อ
แขกก็บอกว่านวดแล้วก็เราก็เตรียมตัวนวดสักพักแขกเข้าไปในห้องก็รู้สึกมีเสียงเอะอะโวยวายเหมือนคนตีกัน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรก็เลยวิ่งไปดู จ้าแขกปล้นเงินค่ะแขกบอกว่ามีเงินเท่าไหร่เอาออกมาให้หมดส่วนผู้หญิงมันไม่มี ก็เลยโดนตีค่ะ
<laughs>
และตัวของเจเองก็ไอ้จะครั้นโทรหาตำรวจก็กึ่งถูกกึ่งผิดก็จะยังไงดีล่ะทีเนี้ยก็ต้องระวังตัวกันเองก็ต้องปล่อยให้อีกคนโดนตีไปก่อนเพื่อที่จะไปตอบแทนค่าที่ไม่มีเงินให้มันก็โดนตีไปสามสี่หมัดมั้งแล้วก็
โอ้ย
อีแขกมันก็วิ่งไปตกลงว่าอีที่จะไปนวดอะที่แย่งแขกกันอะ ก็เจ็บตัวก็ต้องมานั่งทายาให้กัน
อืม โอ้ยตายละ
นี่คือประสบการณ์ตรงแล้วก็หลังจากนั้นก็คิดกันว่าถ้างั้นเราก็ปิดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็ไม่มีแขกแล้วแหละถึงจะมีก็มีพวกนี้แหละมา อะไรประมาณนี้
ที่เจที่เจได้เกริ่นไปอะว่าเออที่อิตาลีใช่ปะคะว่าตอนเนี้ยกะหรี่ไทยอะชั่วโมง20 ยูโรลูกสาวเจอะก็ต้องขาย
ใช่ ก็มีคนเขาบ่นกันมาก็เป็นพวกลูกสาวลูกอะไรพวกนี้เขาบอกว่าปัจจุบันน่ะถ้ามีแขกถึงแขกจะจ่ายชั่วโมงละ20ก็จำเป็นต้องเอาเพราะไม่งั้นก็ไม่มีกินก็เลยจำเป็นไง
อืมตายละ
ก็
ก็คือ
คือ
เด็กในร้านเจเนี่ยคือเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นสาวสองด้วยไหม มีหมดไหม
คือส่วนมากเป็นผู้หญิงแล้วก็คือไม่สวยแล้วก็มามันก็น่าจะโดนตีอยู่แล้วแหละไม่สวยแล้วไม่มีตังค์ให้คนปล้นอีกมันก็ต้องโดนตีอยู่แล้วเป็นปกติ
โอ้แล้วในการเลือกเด็กอะเจในการเลือกเด็กของเจอะ
คือไม่สวยเลย
อีพวกไม่สวยเจก็เอาเข้าซ่องเหรอ
คือหนึ่งเราไม่ได้ต้องการ เราเน้นนวดแล้วก็ส่วนมากแขกพอนวดเสร็จถ้าแขกมีอารมณ์มันก็จะขอหน้ามันคงไม่ดูหน้าอินหน้าพรหมแล้วเวลาที่นวดนวดนวดอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นความสวยมาทีหลังละแต่เมื่อไหร่ถ้าต้องใช้ความสวยมาข้างหน้าก็คือต้องมีรูปพนักงานติดอยู่ข้างหน้าแขกมาแขกเลือกได้ว่าเรา เออจองคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้น อันนั้นต้องเป็นซ่องใหญ่ๆจริงๆที่เขามีทุนไง
อ๋อค่ะแต่ของเจเป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนร้านนวดเล็กๆอะเนาะ
คือเป็น ใช่เป็นเหมือนแบบว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปบ้านๆแล้วก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรแบบนี้ของเจเองก็คือไม่ได้ว่ายิ่งใหญ่โต
นกพึ่งฟ้าปลาพึ่งน้ำได้ไหมคะ
ใช่อะไรนะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านกพึ่งฟ้าปลาพึ่งน้ำค่ะกะหรี่ก็ต้องพึ่งซ่องค่ะ
ใช่ประมาณนี้เลยใช่ใช่ซึ่งตัวพี่เองก็ยังเห็นด้วยกับอาชีพนี้อยู่จนถึงปัจจุบันเพราะมันเป็นอาชีพที่แบบว่าไม่มีความรู้เราก็ทำได้แต่เราก็ต้องเก็บเงินเนาะเออไม่ใช่จะแบบว่า
ค่ะ
ถลุงนู่นนี่นั่น
เราในฐานะที่
ก็ยังเห็น
เจหวีเนี่ยในฐานะที่เจหวีอยู่ในวงการกะหรี่มาเนิ่นนานเนี่ย
คะ
กี่ปีคะ
ก็ถ้าอยู่มาตั้งแต่รุ่นป้า ก็น่าจะประมาณตกอยู่ที่ประมาณ21 ปีค่ะ
เจ๊มีอะไรอยากจะฝากแบบว่าสอนน้องๆเด็กๆที่ทำงานอยู่
เออ ที่ทำงานเหรอก็ถ้ายังสาวยังสวยน่ะก็หยิ่งได้ยโสได้แต่เมื่อใดแก่ตัวขึ้นมาทุกคนก็ลง มันก็ลงอีหรอบเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนาะการทำงานก็เป็นมิตรกันไว้ดีกว่าอยากแข่งอยากขันกันใครมีก็เก็บก็ช่วยเหลือกันนะนะวงการนี้จะทำยังไงล่ะแต่ปัจจุบันน่ะคนไทยที่มามันไม่ใช่มาแท็กหรอกมาวีท่องเที่ยวแล้วมาหนีน่ะ ยังติดอยู่อีกเยอะเลยที่นี่น่ะ
แล้วเขามาทำอะไรกันน่ะพี่พอมาวีท่องเที่ยวแล้วหนีวีอ่ะ
มาวีท่องเที่ยวแล้วก็มาตามแม่แท็กนี่แหละแล้วก็ยังติดอยู่เยอะเลยโดยที่ไม่ได้กลับเพราะกลับไม่ได้กลับก็คือต้องถูกส่งกลับกลับไปแล้วก็จะโดนอะไรนะเขาเรียกแบล็คลิสต์เหรอ
อ๋อ อ๋อ ค่ะแบ็คลิสใช่ป่ะแบ็คลิส
โดยที่ไม่ให้เข้ายุโรป5 ปี6 ปีอะไรก็แล้วแต่
อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะโอ้
คือตัวเจ๊เองถ้าจะให้พูดไปคือประสบการณ์เยอะแต่เราจะด้อยทุนแค่นั้นเองแต่ถ้าถามว่าคนอื่นอ่ะเขามีทั้งทุนเขามีทั้งประสบการณ์เขาก็จะแน่นกว่าเราแต่ก็พอเป็นวิทยาทานให้กับรุ่นหลังๆได้
ค่ะแล้วกะหรี่ได้ดีมีไหมหนูถามหน่อย
ก็คือ กะหรี่ได้ดีมีแค่5 เซนนะสำหรับพี่นะ
5%ใช่ป่ะทำไมอ่ะ
ใช่ก็ อีก95%หนึ่งติดยาสองคาสิโนก็ ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นติดยาแล้วก็คาสิโนนะส่วนมากสำหรับที่เห็นและด้วยประสบการณ์ตรงที่เห็นเขามาก็เป็นแบบนี้กันส่วนใหญ่
ทำไมเขาติดยาคะเพราะว่าเขาต้องการลืมเรื่องในอดีตหรือว่ายังไง
มันเป็นอุปทานหมู่น่ะทุกคนเล่นมันก็เล่นคือเหมือนกับ เมื่อก่อนคนเราไม่กินปลาร้าแต่พอเห็นเพื่อนกินก็ลองชิมดูพอมันรู้สึกว่าอร่อยมันก็กินอะไรประมาณเนี้ยเราจะว่าเพื่อนชวนมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวเต็มตัว
ค่ะค่ะ อีกอย่างที่หนูอยากจะฟังเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่แบบว่าอะไรที่มันแบบว่า
ก็
dark ที่สุดในงานวงการขายเนี่ยขายแฝงเนี่ย
Dark ที่สุดในวงการขายแสงเหรอ
ค่ะ
Dark ที่สุด จะยังไงเดีย dark ที่สุดก็
เหมือนวิตถารที่สุดนะคะวิตถารที่สุด
อ๋อวิตฐานเหรอมันก็มีสุดสุดแล้วของวิตฐานก็น่าจะกินขี้กินเยี่ยวแล้วก็มาให้เราตี
กินขี้กินเยี่ยวเนี่ยนะคะ
ตีแขก ก็การกินขี้กินเยี่ยวหนึ่งมันก็จะมีวิธีเราคงไม่ขี้เป็นก้อนมาซึ่งกินอาหารไป4-5 วันแล้วท้องผูกแล้วก็คงมันขี้มันคงไม่ใช่ ต้องเอาตอนท้องว่างคือการกินขี้มันเป็นจิตเพศอย่างหนึ่งของคนเนาะ
อ๋อ ทำไมมันโรคจิตอ่ะ
เขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้อยากกินขี้เป็นก้อนที่แบบว่าเหม็นที่เราถ่ายในห้องน้ำแต่เขาอยากมีความรู้สึกว่าเขาได้กินอะไรที่มันออกมาจากรูทวารแค่นั้นเองไม่ได้หมายถึงว่าขี้เหม็นต้องการขี้ให้แขกกินไม่ได้เพราะฉะนั้น
ขี้เป็นก็ รูตูด
ท้องต้องว่าง แล้วเราก็จะมียาถ่ายอ่อนๆให้กินก่อนที่แขกจะออเดอร์มาว่าแขกจะกินขี้หรือกินเยี่ยวก็แล้วแต่กินเยี่ยวเราไม่มีปัญหา
อ๋อไม่ใช่บอกว่าเรากินปลาร้าปลาดุกปลาช่อน
ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้อันนั้นผิด ถ้าใครมาพูดแบบนั้นอะบอกได้เลยไม่ใช่กะหรี่ตัวจริง ไม่รู้จริงเพราะฉะนั้นขี้ที่เป็นก้อนขี้แบบว่ากินปลาร้ามา4-5 วันสะสมแล้วจะมาขี้อย่างอันนั้นไม่ได้อันนั้นผิดหลักกะหรี่เลยแหละ
เราก็เหม็นหึงอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ใช่ไหมเจ
ไม่ใช่ ใช่มันไม่ได้อันนั้นมัน เป็นไม่ถูกสุข <laughs> ถูกสุขลักษณะมันไม่ได้ อันนั้นขี้เขาไว้ในห้องน้ำขี้ที่กินให้คนกินมันจะต้องเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือ ท้องต้องว่างแล้วก็
โอ้โห
เราก็กินยาถ่ายนิดหน่อยให้พอมีกลิ่นขี้ใหม่กลิ่นขี้ต้องเป็นกลิ่นขี้ใหม่นะไม่ใช่ขี้เก่าขี้เก่าก็หมายถึงว่ามันเหม็นมากมันไม่ได้ คือก็ต้องมีทักษะนะใครบอกว่ากะหรี่ไม่มีทักษะมันต้องมีนะไม่ใช่อยู่ๆจะมาให้นอนให้แขกเอาการเป็นกะหรี่มันมีหลากหลายมันต้องทั้ง
มีหลัก
รู้ทั้งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมันต้องทันอ่ะ
เราพี่ เจหวีหนูอยากจะถามหน่อยอะเจหวีมีทริคอะไรบ้างที่กะหรี่ที่อยากจะบอกว่ากะหรี่ต้องสมควรมีกะหรี่ดีๆต้องสมควรมี
คือจริงๆกะหรี่นะมันไม่ได้เป็นอาชีพที่น่าเกลียดน่ากลัวเป็นอาชีพธรรมดามากก็เหมือนกับทำงานบริษัททั่วไปแต่ทีนี้ว่ากะหรี่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ได้รับการเราจะไม่ได้รับเงินเกษียณในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่กะหรี่ทุกคนจะปฏิบัติตัวให้มันอยู่ในร่องในรอยแล้วก็ให้ในตอนแก่ไม่ลำบากก็คือพยายามเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ไปซื้ออะไรให้มันมีไว้บ้างที่เมืองไทยเผื่อมันจับพลัดจับผลูอะไรก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็พยายามเป็นมิตร friendly กันไว้เพราะว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะต้องวันใดวันหนึ่งหรอกมันตกแน่นอนกะหรี่นะกะหรี่ตกทุกคนเวลานั้นมันจะมีช่วงขึ้นช่วงลงไงคนเราน่ะ
ค่ะ
มันจะขึ้นอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ไง
มันไม่มีอะเนาะเพราะว่าร่างกายมันก็ต้องทรุดโทรมไปตลอดอะ
มันไม่ ใช่ร่างกายก็ต้องทรุดโทรม ไปธรรมดาตามช่วงอายุขัยของคนประมาณนี้
ค่ะ อะไรคือความฝันสูงสุดของกะหรี่เจอะไรคือที่สุดแล้วของกะหรี่ทุกคนปรารถนาอยากที่จะมี
เพราะนั้น กะหรี่ทุกคนปรารถนาที่จะมีทุกคนเริ่มต้นด้วยความฝัน
ค่ะ
แต่ก็จบลงด้วยความจริงก็คือติดยาติดการพนันแล้วก็หมดตัวนั่นคือความจริงความฝันทุกคนมีหมดตอนเริ่มต้นฉันอยากจะได้โน่นฉันอยากต้องซื้อนี่ฉันส่งเงินให้พ่อแม่สบาย
ค่ะ
แต่สรุปแล้วก็จบกันด้วยความจริงความจริงก็คือติดยาติดการพนันก็ไม่เหลืออะไร ไอ้เรื่องโรคน่ะมัน
อืม
เป็นปัญหารอง แต่ว่า
อ๋อ
ยังไงอ่ะ ถ้าเราจะมาคิดว่าโรคเอดส์อ่ะมันไม่ได้อันตรายแล้วอ่ะปัจจุบันอ่ะถ้าเป็นเอดส์อ่ะขอเป็นเอดส์ดีกว่าไม่อยากเป็นมะเร็งเพราะมะเร็งอ่ะตายเลยไง
ค่ะ โอ
แต่เอดส์นะเรายังโอเคมันก็มียาปัจจุบันอะไรแบบเนี้ย
้ ค่ะค่ะค่ะโอ้
ก็จริงๆจริงๆมันก็มีอีกเยอะในวงการกะหรี่ที่เขาอยู่ในวงการกะหรี่โดยที่เขาไม่หยุดพักเลยแต่เหมือนของเจ๊เองเจ๊หยุดพักไปด้วยก็เลย สิ่งใหม่ๆมันก็อาจจะมีแต่เราก็ไม่ได้ก็เหมือนเทคโนโลยีแหละ
ค่ะ
มันก็มีอันนู้นอันนี้ออกมาแต่ทีนี้ตอนนี้เรา หยุดไปสักพักเราก็ตามเทคโนโลยีไม่ทันแต่ว่า ถ้าถามว่าต่อแล้วก็ติดเลยไหมก็ต่อแล้วก็ติดเลยก็ไม่ต้องท่องบทละครอะไรประมาณนี้เหมือนเล่นได้เลย
ค่ะเป็นดาราเจ้าบทบาทอยู่แล้วใช่ไหมคะตุ๊กตาทอง
อย่างนี้ ใช่ก็เหมือนว่าคือเราเป็นดารามาอยู่แล้วแต่พอผู้กำกับให้บทมาก็
ก็เล่นได้
อ่านบทสองใช่อ่านบทสองสามบรรทัดก็ ต่อและติดเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะในบทนี้
อ๋อค่ะ
ก็ฝากเตือนน้องๆทุกคนแหละก็อาชีพนี้ยังเป็นอาชีพที่เปิดอยู่สำหรับทุกคนแต่เพราะฉะนั้น เก็บเงินกัน
ค่ะค่ะ
นู่นนี่นั่น
เราจะมา บังเราเจ๊หนูอยากถามหน่อยแล้วสำหรับคนที่เขาชมอยู่แล้วเขาคิดว่าเฮ้ยเอาเรื่องอะไรมาพูดทำไมเอาแม่เรามาพูดอย่างนี้เนี่ยมันประโยชน์เพื่ออะไรเป็นการ ชักจูงเด็กให้ไปในทางที่ไม่ดีหรือไม่เจ๊อยากจะฝากว่าอะไรในฐานะแม่เราไหม
อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าทุกอาชีพมีหมายหมดทุกอาชีพมีความยากลำบากในการทำหมดอาชีพกะหรี่ก็ไม่ใช่เป็นอาชีพที่สบาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเรียนหนังสือคุณก็ต้องทำอาชีพที่คุณเรียนมาคุณก็คงไม่มาทำกะหรี่เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ไม่มีอาชีพคุณไม่มีการไม่รู้จะทำอะไรคุณก็ต้องเป็นกะหรี่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่การเชิญชวนเพราะว่าคุณสมมุติคุณเรียนหมอมาคุณก็มีวิชาชีพหมอคุณก็คงไม่มาทำกะหรี่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เปิดสำหรับคนที่ด้อยโอกาสเราก็จะไม่พูดเรื่องว่าคนไม่มีการศึกษาเพราะว่าการศึกษามันวัดกันไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นอาชีพของคนด้อยโอกาสมันไม่ได้ว่า เป็นช่องทางหรือเป็นอะไรทุกคนมีสิทธิ์ตัดสินใจได้หมดทุกคนก็สะกดออกว่าคำว่ากะหรี่คืออะไร
ค่ะ
มันหมายความว่าอะไรและวิธีการทำงานแบบนี้คืออะไรคิดว่าคนปัจจุบันน่าจะรู้คำนี้ว่าเขาทำอะไรกันเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการที่จะเลือกทำงานอะไรก็แล้วแต่ทำที่เราถนัด
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการชักจูงแต่เป็นประสบการณ์ที่จะบอกว่า นู่นนี่นั่นแค่นี้แหละ
ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรมากสำหรับในอาทิตย์นี้
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะเทปนี้ถือว่าเป็นเทปเปิดประสบการณ์การจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ๊หวีขาอาสุดท้ายนะคะหนูถามก่อนว่า เจ๊ก็จะกลับมาเปิดซ่องอีกใช่ไหม
ก็ตอนนี้กำลังเก็บกวาดบ้านอยู่คิดว่าน่าจะเป็นปีตอนนี้กำลังคือเก็บกวาดบ้านไม่ได้หมายถึงว่าอาทิตย์หน้าเปิดกำลังเก็บกวาดบ้านวัดตรงนู้นตรงนี้อยู่ว่าจะเอาเตียงตั้งตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ
คือรอให้เศรษฐกิจมันดีกว่านี้ก่อนตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเอง ไครซิสของเศรษฐกิจมันเพิ่งเริ่มเพราะฉะนั้นคิดว่ากลางปีหน้าเราน่าจะได้เจอกัน
ค่ะแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วเจ๊จะหาเด็กที่ไหนหรือว่าเจ๊มีเด็กอยู่แล้วในสังกัด
ก็เด็กที่เคยไปมาหาสู่การน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันเรามีอยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ
แต่ ถ้าเด็กจะมาใหม่ก็คิดว่าขอไม่เอาคนไทยที่มาจากไทยเพราะว่าไม่ได้รังเกียจเดียดฉันแต่ว่าความรับผิดชอบเราต่อเขามันต้องสูงด้วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
และอีกอย่างทุนเราไม่มีแม้แต่เรา เงินทองเราก็ไม่ถึงเพราะฉะนั้น ถ้าเอาคนที่อยู่ที่นี่แล้ว ก็แค่ซื้อกับข้าวกินแค่นั้นเองมันก็จะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ
ค่ะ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 
อันนี้คือระบบแต่จริงๆวงการกะหรี่มีมากกว่านี้ถ้าไปเจอตัวแม่หรือตัวอะไรก็ จะมีเรื่องอะไรที่แปลกประหลาดไปมากกว่านี้แต่สำหรับของเจ๊เองก็ เท่าที่ผ่านมาก็มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรหวือหวาอย่างเช่น บนเครื่องบินไปเอากับแขกอะไรยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นระดับโอ้ยท็อปอะไรแบบนี้
มีแบบว่าแขกแบบว่าแขก
ในระดับเรา
high society ไหมคะ
ก็มีบางเคสเป็นนายธนาคารมาแล้วก็มาให้ตีแล้วก็ขาออกไปก็น่วมไปทั้งตัวเลย
งาน ค่ะ งานเอ็นค่ะงานเอ็นจ้ะ
แดงไปหมด ใช่มาแล้วก็มาให้เราตีมาให้ผู้หญิงตีมั่งมาให้กระเทยตีมั่งก็แล้วแต่
อุ๊ย
ก็มีถามว่ามีไหมมี
ค่ะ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 น้องยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะคะเจ๊หวีนะคะนามสมมุติค่ะ
ค่ะ ยินดีมากเลยถ้าเกิดวันไหนมีอะไรที่แปลกใหม่และเดี๋ยว จะได้สัมภาษณ์กันอีกพี่จะทิ้งไปถ้ามันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศสำหรับผู้หญิงไทยเนาะแบบนี้แล้วกันเพราะว่าประชากรผู้หญิงไทยที่อยู่ในยุโรปยังค่อนข้างไม่ใช่ยังค่อนข้างเยอะมากปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็เอามาปรับใช้เป็นวิทยาทานเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่ได้เป็นการสอนไม่ได้เป็นการแนะนำหรือไม่ได้เป็นการสอดแทรกความคิดที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นวิทยาทานในการที่ทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ชมค่ะมีอะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะแล้วเดี๋ยวเจหวีก็จะคอยแอบส่องอะเนาะคอมเมนต์น่ะเนาะเจเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะคอยแอบส่องแล้วก็ถ้าเกิดตอบได้หรือไม่ได้ยังไงก็จะฝากไปที่ตัวแชมป์แล้วก็ให้แชมป์ช่วยตอบให้ว่าอะไรยังไงอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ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 ขอบคุณมากนะคะเจหวีขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ